อ่ะเริ่ม
เริ่มแล้วครับ
มา
มา
เริ่ม
เริ่มเลยครับผม
หนึ่งสองสามสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิภาวรรณ รุลวงศ์รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองศูนย์หกศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนาย KORAKOT โสภาครับ รหัส
รหัสนะครับ
สี่หนึ่งสองศูนย์หกเหมือนมันจะสะท้อนเลยครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันจะ
ทำไมคุณลม
ทดสอบ
ขอเสียง
ทดสอบ
ทดสอบ
เสียงเสียงเหมือนของไอของเบนซ์อะกล้อง
ตอนนี้
ตอนนี้
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
อันนี้ปกติตะกี้นี่เสียง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันกล้องอ่ะอ่ะเอาใหม่ ได้ไหมตะกี้
เอาใหม่เลยเนาะ
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิภาวรรณ รุลวงศ์รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองศูนย์หกศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ผม
ผม
KORAKOT โสภาครับรหัสนักศึกษา
ครับ หกสี่หนึ่งสองศูนย์
หกศูนย์ห้าหนึ่งสี่ศูนย์
ครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเป็นอย่างไรนะคะ ในรายวิชาบริบท และแนวโน้มทางการศึกษา เบนเบนวิชาบริบทและแนวโน้มทางการศึกษาวิชาผิด
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ไปไปแก้ไปแก้ชื่อก่อน <laughs> ชื่อผิด <laughs> ชื่อบริบท บริบทและแนวโน้มทางการศึกษา
เริ่มเลย
เริ่มเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิภาวรรณ รุลวงศ์รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองศูนย์หกศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ผมนาย KORAKOT โสภาครับ รหัสหกสี่หนึ่งสองศูนย์หกศูนย์ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งในเป็นรายวิชาบริบทและแนวโน้มทางการศึกษานะคะ เสนอท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรพนายุทธเชยบานค่ะ อ่าน้องเบนคะ
ครับ
พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเป็นยังไงบ้างคะ ลองเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อสำหรับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับ ปัจจุบันนี้เราก็มาถึงฉบับที่สี่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนะครับมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสี่ฉบับนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละฉบับนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรเนาะนะครับเรามาดูฉบับที่หนึ่งกันนะครับ ฉบับที่ฉบับที่หนึ่งครับมีชื่อว่าพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับพศสองห้าสี่สองนะครับโดยภูมิพลอดุลยเดชนะครับปรเป็นผู้ที่ลงพระปรมาภิไธยนะครับ โดยให้ไว้ณวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ แล้วก็เริ่มบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าสี่สอง ครับ ต่อไปนะครับฉบับที่สองนะครับสำหรับฉบับที่สองนะครับมีชื่อว่าพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับพศสองห้าสี่ห้านะครับแก้ไขเติมฉบับที่สองครับ ให้ไว้ณวันที่ แปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ แล้วก็ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษานะครับในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พร้อมทั้งบังคับใช้นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าสี่ห้า ครับ แล้วก็ฉบับที่สามนะครับมีชื่อว่าพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สามครับ แล้วก็ให้ไว้ณวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าห้าสาม ครับประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับแล้วก็เริ่มบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ ฉบับที่สี่นะครับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สี่นะครับลงพระปรมาภิไธยโดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลครับ ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับและก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับแล้วก็เริ่มบังคับใช้นะครับวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับเราก็จะได้นะครับเป็นพระราชบัญญัติในปีปัจจุบันก็คือฉบับที่สี่นะครับ นี้เรามาดูเนื้อหากันนะครับว่าพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับที่สี่เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรครับพี่พาลองอธิบายให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ
ค่ะพระราชบัญญัติในฉบับที่สี่นะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณพระบดินทรเทพยวรางกูล มีพระราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมาย ว่าด้วยการศึกษาแห่งชาตินะคะ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตาพระราชบัญญัติขึ้น ไว้โดยคำแนะนำและคำยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติทำหน้าที่ รัฐสภาดังต่อไปนี้นะคะ มาตราที่หนึ่งพระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตราที่สอง พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มาตราสาม ให้ยกเลิกความในมาตรา สามสิบเอ็ด และมาตรา สามสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับที่สองนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน มาตรา สามสิบเอ็ด กระทรวงมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการส่งเสริมและกำกับดูแลการศึกษาทุกระดับทุกประเภท และการอาชีวศึกษา แต่ไม่รวมถึงการที่การศึกษาระดับอุดมศึกษาที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงอื่น ที่มีกฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะ กำหนดนโยบาย แผนและมาตรฐานการศึกษาสนับสนุนทรัพยากรค่ะ
ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองมาดูนะครับเนื้อความข้างในเนาะซึ่งมันจะเป็นบทความนะครับของพระราชบัญญัติการศึกษาแต่ละฉบับนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับซึ่งฉบับปัจจุบันเนี้ยก็จะทำการปรับเปลี่ยนเพียงแค่ไม่กี่มาตรานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูหมวดที่หนึ่งนะครับ บททั่วไปนะครับความมุ่งหมายและหลักการครับพี่พาครับ
ค่ะสำหรับหมวดที่หนึ่งนะคะบททั่วไปความมุ่งหมายและหลักการมาตราหก ถึงเจ็ดนะคะจัดการศึกษาเพื่อเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เก่งดีมีสุขปลูกจิตสำนึกที่ถูกต้องการเมืองการปกครองสิทธิหน้าที่เสรีภาพภาคภูมิใจในความเป็นไทยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ และตรงนี้ก็คือการพัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง หลักการจัดการศึกษา ก็จะจัดการศึกษาตลอดชีวิต พัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสังคมมีส่วนร่วมค่ะ สำหรับหมวดที่สองนะคะสิทธิและหน้าที่ อ่าน้องเบนลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นลักษณะยังไงบ้าง
ครับสำหรับสิทธิและหน้าที่
นะครับ
ผู้เรียนนะครับก็จะได้รับสิทธิในการเรียนฟรีนะครับอย่างน้อย สิบสอง ปีนะครับแล้วก็เป็นการเรียนฟรีที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ได้รับโอกาสพิเศษสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องนะครับไม่ว่าจะเป็นคนพิการคนทุพพลภาพนะครับตั้งแต่แรกเกิดหรือพบรูปแบบที่เหมาะสมนะครับที่มีความพิเศษนั่นเองนะครับ แล้วก็การส่งบุตรหลานนะครับหรือบุคคลนะครับในความดูแลในการศึกษาภาคบังคับเนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองนะครับหรือผู้ที่ส่งบุตรหลานหรือบุคคลในความดูแลของที่จะได้รับการศึกษาภาคบังคับนั่นเองครับ ต่อไปมาเรื่องของสิทธิครับ
พี่ภา
ค่ะสิทธิในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะก็จะเกี่ยวกับมีรัฐมีเอกชนมีปมีอปทมีบุคคลครอบครัวองค์กรชุมชนองค์กรวิชาชีพสถาบันศาสนาสถานประกอบการและสถาบันสังคมอื่นร่วมค่ะ
ต่อเลยครับ
สำหรับสิทธิของบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะคะ สนับสนุนจากรัฐอบรมเลี้ยงดูการให้การศึกษา เงินอุดหนุนลดหย่อนภาษีหรือยกเว้นภาษีค่ะ สิทธิในการสนับสนุนการจัดการศึกษานะคะให้ความรู้ความสามารถให้มีความรู้ความสามารถในการอบรมเลี้ยงดูเงินอุดหนุนการลดหย่อนหรือการยกเว้นภาษีค่ะ
ครับสำหรับหมวดที่สามนะครับเป็นเรื่องของระบบการศึกษานะครับก็จะอยู่ในมาตราที่สิบห้าถึงมาตราที่ยี่สิบเอ็ดนะครับว่าด้วยเรื่องของระบบการศึกษาซึ่งก็จะมีด้วยกันนะครับอยู่ ก็คือมีการศึกษาในระบบนะครับการศึกษา นอกระบบแล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับการศึกษาอุดมศึกษานะครับก็จะมีนะครับเริ่มแต่การศึกษาในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เรียนไม่น้อยกว่าสิบสองปีนะครับแล้วก็ระดับประเภทของที่มันเป็นไปตามกฎหมายกำหนดนั่นเองนะครับส่วนอุดมศึกษานะครับก็จะมีอยู่สองระดับนั่นก็คือระดับต่ำกว่าปริญญาแล้วก็ระดับปริญญานั่นเองครับ ต่อไปครับ
ครับผม
ค่ะ การศึกษาภาคบังคับนะคะก็จะเป็นย่างย่างอายุที่ย่างปีที่เจ็ดถึงย่างปีที่สิบหกยกเว้นสอบได้ปีที่เก้านะคะเก้าปีย่างปีที่เจ็ดย่างปีที่สิบหกยกเว้นสอบได้ปีที่เก้านี่เป็นการนับอายุ เป็นไปตามกฎกระทรวงค่ะ
ต่อไปเลยครับ
ค่ะสถานศึกษาสถานพัฒนาประถมวัยโรงเรียนศูนย์การเรียนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยศูนย์เด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสถานพัฒนาเด็กประถมวัยที่เรียกชื่ออย่างอื่นโรงเรียนโรงเรียนของรัฐเอกชนโรงเรียนสังกัดสถาบันพุทธศาสนาหรือศาสนาอื่นศูนย์การเรียนสถานที่เรียนที่จัดหน่วย งานจัดการศึกษานอกโรงเรียนบุคคลเป็นผู้จัดค่ะ
ต่อไปครับหมวดที่สี่นะครับแนวทางการจัดการศึกษาตามมาตรา ยี่สิบสอง ถึงมาตรา สามสิบ ครับ สำหรับผู้เรียนนะครับก็ทุกคนเนี่ยมีความสามารถนะครับผู้เรียนทุกคนเนี่ยมีความเชื่อว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถนะครับแล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองได้แล้วก็ผู้เรียนมีความสำคัญที่สุดเลยครับ กระบวนการนะครับเรียนรู้และบูรณาการตามความเหมาะสมนะครับตามระดับนะครับของการศึกษาทุกระดับนะครับให้เกิด มีความรู้นะครับกระบวนการเรียนรู้และบูรณาการตามความเหมาะสมนะครับตามระดับก็ผู้เรียนนั้นจะต้องมีคุณธรรมด้วยนะครับต่อไปครับผม
สำหรับความรู้นะคะก็จะ ตนเองชุมชนชาติแล้วก็สังคมโลกค่ะ ความรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม ศาสนาศิลปะวัฒนธรรมการกีฬาภูมิปัญญาไทยคณิตศาสตร์และภาษาไทยความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพค่ะ
ต่อเลยครับ
ค่ะ สำหรับพฤติกรรมการเรียนการร่วมกิจกรรมนะคะก็จะดูจากตรงพัฒนาการมีพัฒนาการความประพฤติพฤติกรรมการเรียนการร่วมกิจกรรมการทดสอบและการประเมินผู้เรียนค่ะ
หลักสูตรแกนกลางนะครับ โดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับก็มีเรื่องของการดำรงชีวิตนะครับการประกอบอาชีพการศึกษาต่อเพื่อความเป็นไทยแล้วก็ความเป็นพลเมืองดีนั่นเองครับ สำหรับหมวดที่ห้านะครับการบริหารและก็การจัดการศึกษานะครับตามมาตรา สามสิบสาม ถึงมาตรา สี่สิบหกนะครับก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่หนึ่งนะครับการบริหารและการจัดการศึกษาของรัฐครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะในส่วนที่หนึ่งนะคะการบริหารและการจัดการศึกษาของรัฐนะคะ กระทรวงมีอำนาจหน้าที่ในการส่งเสริม และกำกับดูแลการศึกษาทุกระดับกำหนดนโยบายแผนและมาตรฐานสนับสนุนทรัพยากรเพื่อการศึกษาส่งเสริมประสานงานการศาสนาศิลปะวัฒนธรรม และการกีฬา มีการติดตามตรวจสอบแล้วก็ประเมินผลการจัดการศึกษาค่ะ
โครงสร้าง
สำหรับโครงสร้างนะคะ สำหรับโครงสร้างน้องเบนซ์เชิญเลยค่ะ
โครงสร้างของกระทรวงครับหรือสภาการศึกษาหรือคณะกรรมการอุดมศึกษานะครับก็จะมีสามองค์กรหลักนะครับก็ประกอบไปด้วยคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและคณะ กรรมการการอุดมศึกษาครับ ส่วนที่สองนะครับการบริหารและก็การจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราก็เรียกว่าอปทใช่ไหมครับอปทเนี่ยก็สามารถจัดการศึกษาได้ทุกระดับเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเป็นสถานที่ที่มีความพร้อมและก็ความต้องการของท้องถิ่นนั้นๆนะครับเราก็สามารถจัดการศึกษาได้เหมือนกับสปทเลยนะครับรวมไปถึงกระทรวงนะครับมีการกำหนดหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการประเมิน ในด้านของการศึกษาเนี่ยก็เหมือนลักษณะเดียวกันกับสปทเลยครับ ส่วนที่สามครับผม
อ่าสำหรับส่วนที่สามนะคะ การบริหารและการจัดการศึกษาเอกชนนะคะ มีความเป็นอิสระกำกับติดตามประเมินคุณภาพและมาตรฐานจากรัฐ เป็นนิติบุคคล มีคณะกรรมการบริหาร รัฐสนับสนุนด้านเงินอุดหนุน การลดหย่อนหรือยกเว้นภาษี สิทธิประโยชน์อื่นค่ะ
ต่อไปหมวดที่หกนะครับ มาตรฐานและก็การประกันคุณภาพการศึกษาครับ มาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษาก็จะประกอบไปด้วยการประกันคุณภาพภายในนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการนะครับ แล้วก็การรายงานตนเองต่อต้นสังกัดนะครับ แล้วก็เผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับรวมไปถึงการประกันคุณภาพภายนอกนะครับ ซึ่งนะครับสำนักงานรับรองประกันคุณภาพหรือสมสนั้นนะครับ ก็จะเป็นคนที่มาตรวจแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ โดยการประเมินของเราเนี่ยก็จะอย่างน้อยนะครับหนึ่งครั้งต่อห้าปี
นะครับ
หมวดที่เจ็ดครับผม
สำหรับหมวดที่เจ็ดนะคะ ครูครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษามาตราที่ สี่สิบสอง ถึงมาตราที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะกำหนดมาตรฐานวิชาชีพออกและเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพกำกับดูแลการปฏิบัติตามมาตรฐานและจรรยาบรรณ องค์กรวิชาชีพต้องมีใบประกอบวิชาชีพ ครูต้องมีใบประกอบวิชาชีพ ผู้บริหารก็ต้องมีใบประกอบวิชาชีพผู้บริหาร ครูคณาจารย์ ผู้บริหารสถานศึกษานะคะ ผู้บริหารการศึกษาในระดับอุดมศึกษาระดับปริญญาไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพค่ะ
อ๋อโอเคนะครับแสดงว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีใบประกอบวิชาชีพใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับต่อไปครับหมวดที่แปดนะครับเป็นเรื่องของทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษานะครับ มาตราที่ สี่สิบแปดถึงหกสิบสองครับ ก็เริ่มตั้งแต่การระดมทรัพยากรนะครับโดยที่มีการสนับสนุนของรัฐนะครับ แล้วก็เอกชน อบตนะครับบุคคลครอบครัวชุมชนองค์กรชุมชนนะครับ หรือว่าองค์กรเอกชนองค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนานะครับ สถาบันประกอบการ และก็สถาบันสังคมอื่นๆครับ การจัดสรรงบประมาณครับ
ค่ะสำหรับการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินนะคะจัดสรรเงินอุดหนุนทั่วไปเป็นค่าใช้จ่ายรายรายบุคคล รัฐและเอกชนเท่าเทียมกันนะคะจัดสรรทุนการศึกษาในรูปแบบกองทุนกู้ยืมจากครอบครัวผู้มีรายได้น้อยจัดสรรงบประมาณและทรัพยากรทางการศึกษาอื่นเป็นพิเศษค่ะ
และก็หมวดสุดท้ายนะครับหมวดที่เก้าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเพื่อการศึกษานะครับ โดยนะครับรัฐเนี่ยมีหน้าที่จัดสรรคลื่นความถี่นะครับสื่อตัวนำและก็โครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการส่งวิทยุกระจายเสียงนะครับแล้วก็ส่งเสริมและสนับสนุนนะครับให้การผลิตและก็พัฒนาแบบเรียนตำราสื่อครับรวมไปถึงพัฒนาบุคลากรด้านผู้ผลิตนะครับแล้วก็ผู้ใช้ส่งเสริมให้มีการจัดทำวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนา การผลิตและพัฒนาเทคโนโลยีนะครับสำหรับหน้าที่ของรัฐอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ รัฐต้องจัดให้มีหน่วยงานนะครับ กลางทำหน้าที่พิจารณาเสนอนโยบายแผนส่งเสริมแล้วก็ประสานการวิจัยนะครับในการพัฒนาแล้วก็การใช้นะครับ ผู้เรียนเนี่ยให้มีสิทธิ์ได้รับการพัฒนาขีดความสามารถนะครับในด้านของการใช้เทคโนโลยีครับ ต่อไปนะครับหลังจากที่เราอธิบายเนื้อหานะครับทั้งหมดครอบคลุมทั้งเก้าหมวดไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับที่หนึ่งนะครับก็คือปีสี่สองแล้วก็ฉบับที่สี่เนี่ยปีหกสองมันมีความแตกต่างหรือมีการเพิ่มเติมอะไรมาอย่างไรครับพี่พาครับลองอธิบายให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ
ข้อแตกต่างของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ปีสี่สองกับปีหกสองนะคะ ซึ่งมาตราที่แตกต่างมาตราที่สามสิบเอ็ดค่ะ มาตราที่สามสิบเอ็ดนี้ ความแตกต่าง จะแตกต่างกันตรงที่มาตราหกสิบสองเนี่ย จะมีการกล่าวถึงว่า เพิ่มตรงที่ว่า และการอาชีวศึกษาแต่ไม่รวมถึงการศึกษาระดับอุดมศึกษา ซึ่งตรงนี้จะพูดถึงถึงเกี่ยวกับระดับอุดมศึกษา อาชีวศึกษาไม่รวมถึงอุดมศึกษา ซึ่งในตรงนี้ในข้อแตกต่างสองข้อนี้สองมาตรสองสองปีนี้ในมาตราสามสิบเอ็ดและสามสิบและหกสิบสองนี้ก็จะกล่าวถึงเพิ่มเติมแค่ตรงนี้ค่ะ
แสดงว่าความแตกต่างระหว่างมาตราที่สามสิบเอ็ดก็จะมีเพิ่มสำหรับปีหกสองก็จะเพิ่มเรื่องของอาชีวศึกษาเข้ามาถูกไหมครับอาชีวศึกษาแล้วก็อุดมศึกษาแล้วก็มีอีกหนึ่งมาตรานะครับก็คือมาตราสามสิบสองเนาะอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับจากคณะกรรมการจำนวนสี่องค์กรนะครับได้แก่สภาการศึกษานะครับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคณะกรรมการอาชีวศึกษาและอุดมศึกษานะครับก็จะลดเหลือแค่สามองค์กรนะครับก็จะมีสภาการศึกษาคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็คณะกรรมการอาชีวศึกษาโดยที่เราตัดอุดมศึกษาออกนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่สังกัดหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็อีกหนึ่งมาตรานะครับมาตราที่สี่สิบเจ็ดนะครับบอกว่าพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับใช่ไหมครับหลังจากนั้นนะครับพอปีหกสองนะครับก็มีการเปลี่ยนเป็นนะครับพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของการศึกษาขั้นพื้นฐานและการศึกษาระดับอุดมศึกษาครับมีความละเอียดชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายมาตราสี่สิบเก้านะครับเพิ่มเข้ามาตรงส่วนท้ายนะครับก็จะบอกว่าที่ไม่ใช่การจัดการอุดมศึกษานะครับซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงอุดมศึกษาเห็นไหมครับการศึกษาของอุดมศึกษาเราก็จะมี ถูกย้ายมาอยู่ที่กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะครับนี่คือสิ่งที่มันหายไปนะครับจากปีหกสองเนาะสรุปได้ว่านะครับเหตุผลที่มีการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงพระราชบัญญัติปีหกสองเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของการประกาศใช้พระราชบัญญัตินี้นะครับก็คือเขาจะมีเหตุผลนะครับแล้วก็มีความเหมาะสมนะครับในการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของ ทำให้มันอะไรครับเพื่อกำหนดขอบเขตในการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นนะครับให้สอดคล้องกับอำนาจและก็หน้าที่ในการที่เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับแล้วก็เนื่องจากนะครับมีการจัดตั้งกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยนวัตกรรมเข้ามาตรงนี้นะครับก็คือเป็นองค์กรใหม่ใช่ไหมครับเป็นเรื่องของกระทรวงอุดมศึกษานะครับแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวให้พี่พาสรุปให้ฟังว่าสำหรับประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับนะครับในเรื่องของพระราชบัญญัติทางการศึกษาเนี่ยประชาชนเขาจะได้รับอะไรบ้างนะครับ
ค่ะประชาชนจะได้รับประโยชน์จาก พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติตัวนี้ก็คือการมีหลักเกณฑ์และวิธีการได้รับการศึกษาตามความต้องการในระบบต่างๆและได้รับการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองการเรียนรู้ตลอดชีวิต ลด ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษายกระดับคุณภาพการศึกษาการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ การพัฒนาชีวิตของประชาชน และการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ทำให้ประเทศชาติของเราเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
โอเคนะครับสรุปได้ว่าพระราชบัญญัติการศึกษาเนี่ยก็มีการจัดทำขึ้นเพื่อให้ประชาชนใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครององค์กรต่างๆรวมไปถึงนักเรียนนะครับได้มีสิทธิ์ในการ รับการศึกษานะครับอาจจะเป็นการเรียนรู้แล้วก็การศึกษาแบบตลอดชีวิตเลยใช่ไหมครับเป็นหน้าที่ของอะไรครับหน้าที่ของรัฐที่จะคอยสนับสนุน support แล้วก็ให้ความสนับสนุนกับประชาชนแล้วก็ คนทั่วไปรวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาด้วยถูกไหมครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับก็ได้มาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติการศึกษาเนี่ยในลักษณะที่ ให้ทั้งความรู้แล้วก็ประวัติเล็กน้อยนะครับแล้วก็รวมไปถึงประโยชน์ที่ได้รับนะครับสำหรับวันนี้ของเราก็ขอจบการนำเสนอนะครับเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ